เร็วๆนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปร่วมง,งานอย่างสม่ำเสมอเจ้าชายทีฟังกนพระราชอโอรสของพระองค์ก็เสด็จกลับมายัางประเทศไทยจากอังกฤษพระองค์เจ้าทีฟังกรทรงรอวันนี้มานานแล้วและทรงหวังมานานแล้วว่าพระองค์จะได้เป็นมาฎราชกุมารดังนั้นเมื่อเจ้าทีฟังกรทรงแสดงผลงานได้ดีมากในงานแรกพระองค์จึงทรงเข้าร่วมภายหลังเสด็จกลับประเทศไทย แต่ไม่นานเขาก็เกิดความสับสนระหว่างคำกิจกรรมกลุ่มเราสงสัยว่าเหตุใดการสแสดงของสมเด็จเจ้าฟ้าทีบังกรจึงมีความแตกต่างกันอย่างมากสื่อไทยได้โพสต์ภาพถ่ายหลายภาพทั้งเจ้าฟ้าทีบังกรและสิรัตภาพถ่ายเหล่านี้ทําให้เราสัมผัสถ,ถึงอารมณ์ของเจ้าชายทีบังกรได้อย่างคุ้มคือกิจกรรมเดี่ยวครั้งแรกของเขาคือการสวดภาวนาให้แม่ของเขาการกระทําเหล่านี้ทําให้เขาทํามาหลายครั้งแล้วตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับมันมากกิจกรรมต่อมาคือกิจกรรมในราช,ชวงศ์เขาเองก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับกิจกรรมเหล่านั้นเช่นกันรมหลวงทีปังกรทิ้งพระมารดาเมื่อพระองค์มีประชนมายุเพียง9พสี่รัฐไม่มีโอกาสเดินทางออกจากประเทศไทยแต่เธอรู้ดีถึงชะตากรรมของเจ้าชายทีปังกรภายหลังจากไปสีรัฐมิจึงเลือกที่จะยอมรับคำสั่งกับบริเวณของพระรามสิิ กรมหลวงทีฟังกรไม่ได้เมื่อเข้าใจถึงความเสียสละของแม่ในตอนนั้นเขาจึงเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้เมื่อเขาโตขึ้นและอ่อนไหวมากขึ้นเท่านั้นกรมหลวงทีปังกรจึงทรงกังวลถ,ถึงสถานการณ์ของพระมารดาเป็นอย่างมากและทรงหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือสีรัฐได้โดยเร็วที่สุดเขามักจะสวดภาวนาเพื่อแม่ของเขาเสมอเมื่อไปวัดการประทาชุดนี้ฝังอยู่ในใจ ซึ่งหมายความว่าเจ้าชายทีปังกรไม่มีความตั้งใจที่จะแข่งขันชิงบาลังหากไม่ช่วยแม่ของเขาเป็นเวลานานแล้วที่สีรัฐมีจาราช,ชวงไปอดีตเจ้าหญิงยังคงได้รับการยอมรับจากหลายหลายคนขณะนี้คาดว่าเจ้าฟ้าทีปังกรจะขึ้นเป็นมกุฎราชกุมารในอนาคตผู้สนับสนุนสีรัฐได้เริ่มดำเนินการใหม่ด้วยตนเองเราเห็นภาพของสีรัฐและเจ้าชายทีปังกรโพสต์มากขึ้นเรื่อยๆ และยังมีรูปภาพของเจ้าชายทีปังกรและเสีรรักอีกมากมมยแม้จะไม่ได้เจอกันนานแต่เจ้าชายทีปังกรไม่เคยลืมแม่ของฉันนั่นคือข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของเขาเจ้าชายทีบังกรไม่มีเจต,ตนาร้ายใดๆความคิดของเขาตั้งแต่แรกคือต้องการให้มารดาปรับคืนส่ราชวงศ์เราจึงเห็นว่าเจ้าชายทีบังกรคุ้นเคยกับวัดมาก แต่เขาไม่ค่อยคุ้นเคยกับวัดมากนะักกิตรกรรมพระราชกรณียกิจอื่นๆเมื่อเห็นเหตุการณ์คุ้นเคย<ๆ>เมื่อเห็นพราภติสูุที่เคารพนับถือเจ้าชายทีปังกรก็มั่นใจและเมื่อไปปรากฏตัวในพิธีที่แปลกมากสําหรับพระองค์เจ้าชายทีปังกรก็กลับมาน่ารักอีกครั้งรัชการที่สิหวังอยู่เสมอว่าเจ้าทีปังกรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จึงคิดหาวิธีให้กําลังใจเจ้าฟ้าทีปังกรหลายวิธี แต่น่าเสียดายที่การกระทำเหล่านี้ไม่ได้ผลเท่าที่ควรหลังจากที่รัชกาลที่สิบทรงเห็นว่าเจ้าทีบังกรไร้ความสามารถจึงทรงเริ่มขอให้เจ้าหญิงพัดลาดูแลน้องชายคนนี้น่าเสียดายที่จิตใจของเจ้าชายทีปังกรไม่อยู่ที่นี่บางทีเขาอาจลืมสิ่งหนึ่งนั่นคือถ้าคุณต้องการช่วยเหลือสิรัตนี่ต้องขึ้นเป็นกรรษัตริย์ของไทยในอนาคต ปัจจุบันเจ้าชายทีปังกรคิดแต่เพียงว่าจะช่วยแม่ของเขาเท่านั้นแต่เขาคิดวิธีที่ดีที่สุดไม่ได้แน่นอนว่าเป็นไปได้เช่นกันที่พระองค์เจ้าทีปังกรไม่เข้าใจจริงๆในสถานการณ์เช่นนี้คราวนี้พระองค์เจ้าทีปังกรสเสด็จปรบประเทศไทยนอกจากจะได้เห็นความกตัญญูของเขาแล้วเรายังชื่นชมสภาพจิตใจของเขาทั้งสูงและต่ำอีกด้วยเจ้าชายทีปังกรมักจะให้ผู้คนมองว่าเขาน่ารักไม่น้อย แม่ของเขาซีรัตกิงเขาไปตั้งแต่อายุเพียง9ขวบจากนั้นเจ้าชายทีบังกรก็ถูกส่งไปศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมนีปัจจุบันเรียกได้ว่าพระองค์มีชื่อเสียงที่สุดสมาชิกของกลุ่มราชวงศ์ไทยที่ไม่มีรากฐานสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาเสด็จไปเยอรมนีหลายครั้งเพื่อเยี่ยมเจ้าชายน้อยเมื่อยังทรงสถิตยอยู่กับราชการที่ส0 ขณะนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาทรงเชื่อว่าคงเป็นเรื่องยากที่เจ้าฟ้าทีปังกรจะเป็นเศรษฐีด้วยเหตุนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาจึงทรงสนับสนุนพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาสภาพร่างกายของพระรามสิบไม่ค่อยดีนะักสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาจึงทรงเร่งดําเนินการใช้ประโยชน์จากพระราม ทั้งคู่ยังสวมชุดที่ดีที่สุดในงานอย่างเปิดเผยด,ดูเหมือนรัชการที่สิบจะพอใจกับการดำรงอยู่ของพวกเขาพอพระนางสุธิดาคิดว่าทำทุกอย่างเสร็จแล้วกรมพระทีบังกรก็กลับมาแล้วจบเกมอย่างรวดเร็วพระนางสุธิดาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจในระดับนี้ใช่ไหม รมหลวงทีบางกรไม่มีวันหยุดฤดูหนาวและไม่ใช่วันพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาภูมิพลอดุญ,ญเดชบรมนาถบพิตรหรือแม้แต่วันคล้ายวันเกิดรัชกาลที่ 10. ดังนั้นในเวลานี้เจ้าฟ้าทีบางกรจึงเสด็จกลับประเทศไทยจุดประสงค์ของพระรามไทยเราจะค้นพบการเปลี่ยนแปลงบางประการคือแตกต่างไปจากปกติและรายละเอียดเล็กน้อยเล็กน้อย เหล่านี้จะบอกเราว่าเหตุใดเจ้าที่ฟังกรนจึงกลับมาในขั้นตอนนี้